สวัสดีครับพี่น้องครับ ตาแป้วมาแล้ว ตาแป้วมาแล้ว <laughs> ตื่นเช้าขึ้นก็ปล่อยเข้าป่าพี่น้องเอ้ย มันก็บ่แม่นว่าสิเป็นป่าใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ มันหักเป็นป่าหญ้า <laughs> เนาะ กับป่าบักม่วงหิมพานต์อยู่นี่ล่ะ คูสาหั่นเนาะ โหนม่วนน้อยเพิ่นอยู่ตีนสา ตีนคูสา โห ที่แม่ใหญ่เพิ่น โหนแม่หนึ่ง แม่ใหญ่อีกแม่หนึ่งอยู่หม่องโซลาร์เซลล์พุ้นครับ เห็นแต่หลัง บักรอด บักรอด หลังจากปล่อยให้ผสมแม่ใหญ่อยู่ 2 มื้อ มื้อนี้น่าจะลงแล้ว ผมว่าบ่ให้ใกล้ละ บักรอดเบิดสภาพแล้วมื้อนี้ <laughs> บ่ได้กินดอกรอดเอ้ยมื้อนี้ จังบักสังละเจ้า <laughs> เขาลงแล้วนะฮะ นี่แหละครับเนื้อที่ปล่อย ปล่อยแปลงอยู่นี่ประมาณเป็นไร่ดอกพี่น้อง ไร่ดอกเนาะ ผมว่าน่าจะไร่หนึ่งพุ้นละ บ่แคบเด้ครับอยู่นี่ ก็ถือว่าพอเพียงอยู่ครับ เพียงพออยู่ เพราะว่าหญ้าก็ยังหลายอยู่แหม คันบ่เพียงพอนี่หญ้าคือสิมุ่นเบิดเนาะ กอมัน โอ้นครับ สองตัวอยู่ทางพู้นบาด ทางคูสาเก่า สองตัว โอ้ หากินอยู่ คูสาแก่นๆ พี่น้องเอ้ย ปล่อยออกมาจะได้จะแควน ดันคูสาจนมุ่นเบิด <laughs> โอ้ ย่างอยู่พู้นครับ โอ้ สองตัวอยู่พู้น ขี้หินคือบ่บาดดัง บ่จะว่าผมก็งงอยู่เนาะ ความสามารถพิเศษเพิ่นอีหลีเด้อหมูเด้อ เพิ่นเกิดมาเพื่อดูดเพื่อดันอีหลี ดินแก่นๆ นี่เพิ่นใส่จนผุพยวยครับ <laughs> ดินแก่นใส่จนมุ่นอุ้ยปุ้ยเด้ โอ้ น้อยๆ คือกันโอ้ ขี้ดินขี้ดอนนั่น ใส่อยู่จนม่วนนี่แปนดีคักครับ ว่างั้น แต่ว่าบ่มีกลิ่นเหม็นเลยเด้อพี่น้อง เห็นว่ามันเป็นจืนๆ แฉะๆ จังซี้ แนมมันก็หน้าฝนเนาะ แต่บ่มีกลิ่นเหม็นครับ เพราะว่าหมูอันนี้เพิ่นสิบ่ขี้แบบเรี่ยราด เพิ่นสิมีห้องน้ำส่วนตัวเพิ่นบ่ คือหม่องหญ้างามๆ จั่งซั้นล่ะครับนั่น สิเป็นห้องน้ำส่วนตัวเพิ่นเด้ ยามมื้อเช้าเพิ่นก็มาถ่ายอยู่หั่นเนาะ ขับถ่ายอยู่หั่น บาดนี้ในคอกก็สิมีหม่องขับถ่ายอยู่มุมหนึ่ง สิบ่แม่นแบบสิถ่ายเรี่ยราด ขับถ่ายแล้วก็เพิ่นก็กวาดขี้ดินกลบไว้ เป็นหญ้าเป็นเฟืองกลบไว้ โอ้ ผมว่ามัน เพิ่นรักษาความสะอาดคล้ายๆ แมวเลยพี่น้อง เวลาเพิ่นถ่ายเพิ่นหยังเนาะ ธรรมชาติของเพิ่น แต่ว่าในเดิ่นแปลงปล่อยนี่ก็บ่มีกลิ่นเหม็นเลยครับนี่ บ่ถืกกลิ่นเหม็นเลยล่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ขี้ใส่นี่ บ่ได้ขี้เยี่ยวใส่เนาะ เอา ถ้าเบิ่งบัดเพิ่นใหญ่เบิดคู่โตนี่ม่วนนี่ครับนี่ มันจะมีแม่พันธุ์อยู่ 10 แม่บาดนี่ ผมว่าคือสิเป็นตาเบิ่งคักล่ะ <laughs> ต้มคักละข้าวบาดนี้ เบิดหลายคักละแต่ละมื้อเนาะ เอา ขอบคุณกำลังใจครับ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดเลิฟนี่เด้อพี่น้องเอ้ย กดรูปหัวใจรัวๆ แหน่ <laughs> เป็นกำลังใจคนทำคลิปครับผม เนาะ ขอบคุณครับ